มันมีผลประโยชน์ก้อนใหญ่เรื่องนี้ คือกระทรวงมหาดไทยเนี่ย ก็ไปเสนอต่อขยายสัมปทานรถไฟฟ้านะครับให้กับ บี ที เอส เนี่ย สี่หมายความว่าตั้งแต่ปีเจ็ดสองเนี่ยบวกไปอีกสามสิบปีถูกไหมครับมันก็จะเป็นปีสองหกศูนย์สองอ่ะ กรณีเนี่ย มันต้องมีการศึกษาครับ ว่า ถ้าเอกให้เอกชนไปไปดำเนินการน่ะ กับรัฐเนี่ยเอากลับมาเป็นของ กรุงเทพมหานครเองเนี่ยแล้วดำเนินการเองเนี่ย ตัวเลขนะครับกำไรขาดทุนเนี่ยอันไหนมันดีกว่ากันประชาชนเนี่ยจะได้ประโยชน์มากกว่ากันประเทศชาติได้ประโยชน์มากกว่ากัน มีตัวเลขที่กระทรวงคมนาคมเนี่ยที่เขาไปศึกษามา พบว่ากรณีกรุงเทพมหานครเนี่ยดำเนินการเองนะครับหมายความว่าหลังจากหมดปีเจ็ดสองแล้วไม่ให้เขาต่อนะกทมมาดำเนินการเองเนี่ย ภาครัฐจะมีกระแสเงินสดสุทธินะครับ ถึงปีสองห้าสองหกศูนย์สองเนี่ย สี่จุดหกเจ็ด แสนล้านบาท สี่จุดหกเจ็ด แสนล้านบาท แต่หากกทมเนี่ย ให้เอกชนดำเนินการภาครัฐจะมีกระแสเงินสดสุทธิในปีสองหกศูนย์สองแค่ สามหมื่นสองพันหกร้อย ล้าน สามจุดสองหก หมื่นล้านบาท ซึ่งหมายถึงว่าหากรัฐดำเนินการเอง จะมีกระแสเงินสดสุทธิ มากกว่ากรณีให้เอกชนดำเนินการถึง สี่จุดสามห้า แสนล้านบาท ลุงตู่รู้อยู่แล้วครับว่าตัวเองเนี่ยจะไปไม่รอดจะต้องยุบสภา เตรียมอะไรครับทิ้งทวน เมกะโปรเจกต์ขนาดใหญ่สี่แสนล้านเลยครับ ในสัปดาห์ที่จะถึงเนี่ยวันอังคารเนี่ยครับ อังคารที่แปดกุมภาเนี่ย จะเอารถไฟฟ้าสายสีเขียวครับ ต่อสัมปทาน ขยายสัมปทานออกไปอีกสี่สิบปีให้กับบริษัท บี ที เอส มูลค่า สี่แสนล้านครับเข้าอนุมัติครม.เลย ในช่วงกำลังชุลมุนนะครับ รูปถัดไปเลยครับ รูปถัดไปเลยฮะ จะเห็นเลยนะครับว่า เรื่องรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ย จะมี การเอาเข้าครม.ในวันอังคารที่แปดกุมภาพันธ์ ต่อขยายสัมปทาน ไปถึงปีสองหกศูนย์สองอ่ะ ข้ามศตวรรษเลยนะครับ ปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อไปถึงปีสองหกศูนย์สองเลย คราวนี้ก็มาดูครับว่า รูปถัดไปครับ นี่ครับคือวาระครม.สื่อมวลชนดูเลยชัดๆเลยนะครับ เ, เรื่องลับมากนะครับ แล้วก็บอกว่าสรุปบัญชีเรื่องที่เสนอคณะรัฐมนตรี วันอังคารที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเรื่องพิจารณาแฟ้มสีชมพูนะครับ ดูลำดับที่สามสิครับ รองนายกพลเอกประวิตรนะครับเป็นเจ้าของเรื่อง เรื่องขอความเห็นชอบ ผลการเจรจาและเห็นชอบร่างสัญญาร่วม ลงทุนโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว ที่จะเอาเข้าวัน อังคารนี้นะครับ ซึ่งเห็นได้ชัดเลยครับว่าเรื่องนี้ มีความผิดปกติมาก เพราะอะไรครับมทหนึ่ง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วประกาศว่าจะให้มีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมเดือนพฤษภาคม ปีนี้นะครับ แล้วถามว่าเรื่องใหญ่อย่างเงี้ยแล้วก็ผูกพัน คนกรุงเทพอนาคตคนกรุงเทพไปออกไปอีกสี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยถึงข้ามศตวรรษไปเนี่ย ทำไมคุณไม่รอให้ผู้ว่าใหม่เขามาตัดสินใจอะนะครับทั้งที่เขาจะมีการเลือกตั้งผู้ว่าอยู่ อย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการทิ้งทวนไหมครับ ก่อนหมดวาระเนี่ยนะครับรถตรงนี้เนี่ยเป็นผลประโยชน์มหาศาลถึงสี่แสนล้านเดี๋ยวผมชี้ให้เห็นครับว่าตัวเลขสี่แสนล้านมาจากไหน รูปถัดไปครับ เลือกตั้งผู้ว่ากทมเดือนพฤษภาคม มหาดไทยเปิดไทม์ไลน์ นะครับปล่อยเลือกตั้งแต่ทิ้งทวนรถไฟฟ้าสายสีเขียวสี่แสนล้าน นี่ครับ สิ่งที่ต้องจับตาดูครับ ถัดไปครับ นี่ครับวันนี้ก็เห็นชัดแล้วครับว่า มีคนที่เป็นแคนดิเดตนะครับลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้ว่ากทมเนี่ยนะครับ เนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยก็ตัวหลักๆเนี่ยอยู่ห้าท่านเนี่ยที่ประกาศตัวมาเรียบร้อยแล้ว แต่ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับรัฐบาลเนี้ย นะครับ ซึ่งแต่งตั้งผู้ว่ากทมนะผู้ว่าคนปัจจุบันเนี่ยผู้ว่าอัศวินไม่ได้เลือกตั้งมานะแต่งตั้งมาเนี่ย กำลังจะทิ้งทวนนะครับโครงการขนาดใหญ่ต่อสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียวครับ คราวนี้รูปถัดไปเลยครับ นี่ครับ ก็คือ เส้นทางรถไฟฟ้านะครับ คราวนี้เนี่ยผมจะชี้ให้เห็นถึงความไม่โปร่งใสในการขยายสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียวออกไป สี่สิบ ปี ทั้งทั้งที่สัญญาที่เป็นไข่แดงนะครับสื่อมวลชนนะ ไข่แดงที่เป็นสัมปทานของ บี ที เอส ในขณะนี้ จะหมดสัญญาในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ปีนี้เพิ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ นะครับ ยังไม่ได้หมดสัญญาเลยนะครับรถจะเร่งรีบรีบร้อนไปต่อทำไมครับ ความไม่โปร่งใสข้อที่หนึ่งครับ กรุงเทพมหานครเนี่ย จะ ขยายสัญญาสัมปทาน ในช่วงที่ ยังไม่มีกรรมสิทธิ์ในโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยาย กรุงเทพมหานครเนี่ยควรจะชำระหนี้ให้กับ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.ให้เรียบร้อยก่อน ทุกวันนี้เนี่ยส่วนต่อขยายเนี่ยยังเป็นกรรมสิทธิ์ของรฟม.อยู่เลย สื่อมวลชนครับส่วนต่อขยายเนี่ย สื่อมวลชนเห็นไหมฮะว่าไอ้ตรง สามจุดสอง เนี่ยไอ้เขียวเหนือกับเขียวใต้ครับ นะครับไอ้แดงๆนี่ไม่ใช่นะแดงๆเนี่ยเป็นสัญญาสัมปทาน ไข่แดงนะครับ ไอ้ส่วน สองจุดหนึ่ง เนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยเป็นช่วงสั้นๆนะครับที่กทมเนี่ยจ้าง บี ที เอส วิ่งรถ นะครับแต่ไอ้ สามจุดหนึ่ง กับ สามจุดสอง เนี่ย ทุกวันนี้เนี่ย เจ้าของเนี่ยยังเป็นรฟม.กระทรวงคมนาคมอยู่เลยกทมเนี่ยยังไม่ได้รับโอนมาเลยยังไม่ได้จ่ายเงินให้เขาเลย แล้วอยู่ๆเนี่ยกทมกับกระทรวงมหาดไทยเนี่ยจะเอาสัญจะเอาสัมปทานตรงนี้เนี่ยไปยกให้กับ บี ที เอส ได้ยังไงทั้งที่ตัวเองไม่ได้เป็นเจ้าของเนี่ยผิดกฎหมายมันชัดเจนอยู่แล้ว สองครับ ถ้าหากกทมเนี่ยบอกว่าเป็นหนี้ นะครับเป็นหนี้เพราะว่าให้ให้เขานั่งฟรีเนี่ยนะครับก็ตั้งแต่เปิดมาตั้งแต่ปีหกสิบมาถึงปัจจุบันเนี่ย ก็ไปขึ้นเขียวเหนือเขียวใต้ทุกวันนี้ก็นั่งฟรี ไม่เก็บเงินก็เป็นหนี้นะครับ หากกทมไม่ประสงค์เนี่ยจะให้บริการสายสีเขียวส่วนต่อขยายเขียวเหนือเขียวใต้แล้วเนี่ย ก็ควรเสนอครม.เพื่อให้ครม.ทบทวนมติเมื่อวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนหกหนึ่ง แล้วก็มอบหมายให้รฟม.เข้าไปดำเนินการเองเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของอยู่แล้วกทมเนี่ยไปขอเขาโอนยี่สิบหกพฤศจิกาหกหนึ่งแต่โอนมาแต่ไม่จ่ายเงินเขาอะนะครับมันกรรมสิทธิ์ก็ยังไม่เป็นของกทมดิครับ ก็ถ้าตัวเองนะครับไม่อยากจะทำนะครับหรือบอกว่าเป็นหนี้ คุณก็เอากลับไปให้รฟม.เขาไปดำเนินการดินะครับ ข้อที่สามครับ หากมีการต่อขยายสัมปทานเนี่ย ไอ้ตัวไข่แดงนะครับที่พูดถึงอ่ะที่ผมบอกว่าจะหมดปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เนี่ย บริษัทเนี่ยจะต้องแจ้ง ไปยังกรุงเทพมหานคร ในเวลาไม่น้อยกว่าสามปี และไม่มากกว่าห้าปีหมายความว่าถ้า บี ที เอส เนี่ยอยากจะต่อไอ้ไข่แดงต่อเนี่ย คุณก็ต้องแจ้งบอกกับเจ้าของสัมปทานก็คือกทม ไม่น้อยกว่าห้าปีแล้วก็ไม่น้อยกว่าสามปีแต่ตอนนี้เนี่ยมันเพิ่งปีปีเจ็ดสองใช่ไหมคุณถอยหลังไปก็หกแปดอ่ะ ปีนี้มันเพิ่งหกห้ามันยังไม่ถึงเวลาเลยอ่ะ ที่ บี ที เอส เนี่ยจะต้องไปแจ้งในการต่อสัญญาสัมปทานน่ะ เนื่องจากว่านะครับ ที่ต้องแจ้งล่วงหน้าเนี่ยเพราะว่ามันจะต้องมีหน่วยงานนะครับคณะกรรมการตามพรบร่วมทุนจะต้องมาพิจารณาเรื่องค่าโดยสารดัชนีผู้บริโภคนะครับ เรื่องที่สี่ครับกทมเนี่ย บอกว่ามีภาระหนี้จากการจ้างเอกชน ติดตั้งระบบเดินรถ และว่าจ้างให้เอกชนเนี่ยวิ่งรถในส่วนต่อขยายเขียวเหนือเขียวใต้ ซึ่งได้ทำตั้งแต่ปีห้าเก้า ก็ควรที่จะตรวจสอบนะครับว่า สัญญาเนี่ยมันชอบด้วยกฎหมายไหม นะครับ แล้วก็เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลไหมเพราะอะไรครับเพราะอยู่ๆเนี่ย ไม่ได้มีการประกวดราคาให้ใครมาวิ่งรถเลยอยู่ๆก็ยกไปให้ บี ที เอส วิ่งรถเลย นะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย หนี้เนี่ยนะครับมันถูกกฎหมายไหม แล้วมันเรื่องอะไรที่ผู้ว่าอัศวินเนี่ยไปสร้างหนี้ขึ้นมา เป็นหมื่นล้าน นะครับ ให้ประชาชนนั่งฟรีมาทุกวันนี้ก็ยังนั่งฟรีอยู่นะครับ อย่างนี้เนี่ย ผมก็มี สงสัยในเรื่องความโปร่งใสอะ ว่าอย่างนี้ถือว่าเป็นการจัดฉากสร้างหนี้ไหม นะครับแล้วก็มาขอครม.ให้ต่อขยายสัมปทานไปอ่ะ หนี้เนี่ยที่บอกว่ามีอยู่ รูปถัดไปเลยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับว่ามันมีข้อผิดปกติเนี่ยอยู่หลายอย่างมากนะครับที่ผิดหนึ่งผิดกฎหมายหนีพรบร่วมทุนขัดมติครม.เอื้อประโยชน์ แก่ บี ที เอส โดยไม่มีการประมูลทำให้รัฐเสียหาย ทำให้ประชาชนเดือดร้อนค่าโดยสารแพง ขัดต่อรัฐธรรมนูญนะครับ รูปถัดไปครับ บอกว่า บี ที เอส เนี่ย ทวงหนี้รัฐบาล สามหมื่น ล้าน สามหมื่น ล้านเนี่ยนะครับมาจากอะไรครับ นี่ก้อนที่หนึ่งครับ ก็มาจาก งานเดินรถไฟฟ้าและเครื่องกลนะครับที่กทมเนี่ย ไปจ้าง บี ที เอส เนี่ยโดยไม่มีการประมูลเลยนะไอ้ที่ไปวิ่งส่วนต่อขยายเขียวเหนือเขียวใต้เนี่ยสองหมื่นล้าน โดยไม่มีการประมูลเลยอยู่ๆก็ยกให้ บี ที เอส ไปเลยสองหมื่นล้าน แล้ว ราคาสองหมื่นล้านเนี่ยใครคิดบริษัท บี ที เอส เป็นคนคิด นะครับ แล้วต้นทุนมันจริงๆมันถึงสองหมื่นไหมใครเป็นคนกำหนดมันไม่มีการแข่งขันมันไม่มีการประกวดราคานะครับ นี่ก้อนที่สองครับอีกหมื่นล้านเนี่ย ก็คือเกิดจากผู้ว่าอัศวินเป็นคนนั่งฟรีไงทุกวันนี้ก็นั่งฟรีครับตั้งแต่เปิดมาตั้งแต่ปี หกสิบมาเนี่ยตั้งแต่ให้วิ่งเขียวเหนือเขียวใต้ก็นั่งฟรีมันก็เป็นหนี้ครับ ก็เป็นสร้างหนี้ก้อนโตขึ้นมาอีกหมื่นล้านก็ให้เขาก็มาทวงหนี้ เนี่ยก็เลยเป็นสาเหตุที่จะไปยกสัมปทานรถไฟฟ้าให้เขา กรณีต่อมาครับ กระทรวงมหาดไทยนะครับ รูปถัดไปเลยฮะ มันมีผลประโยชน์ก้อนใหญ่เรื่องนี้ คือกระทรวงมหาดไทยเนี่ย ก็ไปเสนอต่อขยายสัมปทานรถไฟฟ้านะครับให้กับ บี ที เอส เนี่ย สี่หมายความว่าตั้งแต่ปีเจ็ดสองเนี่ยบวกไปอีกสามสิบปีถูกไหมครับมันก็จะเป็นปีสองหกศูนย์สองอ่ะ กรณีนี้เนี่ย มันต้องมีการศึกษาครับ ว่า ถ้าเอกให้เอกชนไปไปดำเนินการน่ะ กับรัฐเนี่ยเอากลับมาเป็นของ กรุงเทพมหานครเองเนี่ยแล้วดำเนินการเองเนี่ย ตัวเลขนะครับกำไรขาดทุนเนี่ยอันไหนมันดีกว่ากันประชาชนเนี่ยจะได้ประโยชน์มากกว่ากันประเทศชาติได้ประโยชน์มากกว่ากัน มีตัวเลขที่กระทรวงคมนาคมเนี่ยที่เขาไปศึกษามา พบว่ากรณีกรุงเทพมหานครเนี่ยดำเนินการเองนะครับหมายความว่าหลังจากหมดปีเจ็ดสองแล้วไม่ให้เขาต่อนะกทมมาดำเนินการเองเนี่ย ภาครัฐจะมีกระแสเงินสดสุทธินะครับ ถึงปีสองห้า สองหกศูนย์สองเนี่ย สี่จุดหกเจ็ด แสนล้านบาท สี่จุดหกเจ็ด แสนล้านบาท แต่หากกทมเนี่ย ให้เอกชนดำเนินการภาครัฐจะมีกระแสเงินสดสุทธิในปีสองหกศูนย์สองแค่ สามหมื่นสองพันหกร้อย ล้าน สามจุดสองหก หมื่นล้านบาท ซึ่งหมายถึงว่าหากรัฐดำเนินการเอง จะมีกระแสเงินสดสุทธิ มากกว่ากรณีให้เอกชนดำเนินการถึง สี่จุดสามห้า แสนล้านบาท
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ